Going to the street, s t t e t t สต์ร็ e ง s i s a ะ e t h e i s a n d Please w e l c ร m e r าศีสไลด์ขอต้อนรับวงโยธาทิตโรงเรียนราศีสวัสดิรร์ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกดครับ <Yeah. S 2> ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการะกวดทั้งหมดจํานวน25คนครับทั้งผู้ในการโรงเรียนครับนายรุ่งสวัสดิ์มณีวงศ์ผู้ควบคุมวงโยธาทิศและผ,ผู้สอนครับนางสาวนันทิยาพร พันยาธีรพงและนายสุเทพสาอุดมครับรา a e persons, ชาย15 p e r s n s แล e หญิง10 persons. Under the school director, Mr. รุ่งสวัสดิ์มณีวงศ์ director and instructor, Miss นันทิยาพรพัญยาธีระพง and Mr. สุเทพสาอุดมท l ่จะ m ข e t e in m a r t h i n g s t r e e t p a r a d e in t h e d i v i s i o n 2 The conductor, okay. Mr. Mehti Mikuru The drum major, Mr. Mehti Virun เราจะรู้ไปแล้วครับสำหรับการสแสดงจากโรงเรียนราศีสไลอำเภอ